ครับสำหรับการบรรยายกฎหมายอาญาข้อ หนึ่ง ครั้งที่ เจ็ด ในวันนี้นะครับ ท่านอาจารย์ก็จะบรรยายเกี่ยวกับมาตรา สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้นะครับ แต่ก็จะมีมาตราสำคัญสำคัญที่เราต้องดูไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะมีการออกข้อสอบอีกนะครับ อ่า ซึ่งข้อสอบเกี่ยวกับมาตราต้นๆนี่ก็ไม่ได้ออกมานานแล้วนะครับ ล่าสุดน่าจะสมัย เจ็ดสิบสอง นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าก่อนที่จะออกสมัย เจ็ดสิบสอง นั้น ประมาณสมัยที่ สี่สิบ กว่าๆนะครับ ก็เคยออกมาแล้วนะครับ ในมาตราต้นๆนี้นะครับ อ่า แล้วก็เว้นวรรคไปประมาณ สามสิบ ปีแล้วมาออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะออกหรือเปล่านะครับ ก็ให้เราโฟกัสมาตราต้นๆให้ดีนะครับ ในพวกมาตราหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ หนึ่ง ถึง เก้า นะ ที่มักจะออกข้อสอบบ่อยๆนะครับ รวมไปถึงมาตราสิบนี่ก็ไม่ออกมาเกือบจะ สามสิบ ปีแล้วเหมือนกันนะครับ อืม ค่อนข้างนานทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ ซึ่งในชั่วโมงหน้าท่านอาจารย์ก็สัญญากับพวกเราว่าจะมีแนวข้อสอบที่ไม่เคยออกมาเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ฝึกทำกันนะครับ ส่วนในวันนี้ก็ขึ้นต้นกันที่มาตราสองนะครับ บุคคลจะต้องรับโทษในทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำการนั้นบัญญัติเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้ และโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดนั้นต้องเป็นโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมายครับ ส่วนมาตราสองวรรคสองนะครับ ถ้าตามบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง การกระทำเช่นนั้นไม่เป็นความผิดต่อไป ก็ให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด และถ้าได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษแล้ว ก็ให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดนั้น ถ้ารับโทษอยู่ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลงครับ ก็เป็นเรื่องที่อาจารย์ให้ความสำคัญมาตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆเลยนะครับ ส่วนมาตรายี่สิบเก้านี้ที่เห็นนี้ก็จะเป็นมาตรายี่สิบเก้าในกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ก็คือว่าบุคคลไม่ต้องรับโทษอาญาเว้นแต่ได้กระทำการอันกฎหมาย ที่ใช้หน่วยในเวลาที่กระทำนั้นบัญญัติเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้ และโทษที่จะลงแก่บุคคลนั้นจะหนักกว่าโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำความผิดไม่ได้นะครับในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุด แสดงว่าบุคคลใดได้กระทำความผิด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้นะครับ การควบคุมหรือว่าคุมขังผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยให้กระทำได้เพียงเท่าที่จำเป็น เพื่อป้องกันไม่ให้มีการหลบหนี ในคดีอาญาจะบังคับให้บุคคลให้การเป็นปฏิปักษ์ต่อตนเองไม่ได้ คำขอประกันผู้ต้องหาจำเลยจำเลยในคดีอาญาต้องได้รับการพิจารณาและจะเรียกหลักประกันจนเกินควรแก่กรณีมิได้ การไม่ให้ประกันต้องเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติ ครับ ซึ่งในประเด็นมาตราสองเนี่ยก็จะเป็น มาตราที่ไม่ได้ออกมานานนี่ก็ว่า สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้ไม่เคยออกเลยนะครับ ก็จะมีตัวอย่างฎีกา แปดสองสองสองทับสองห้าห้าสี่ นะครับที่ท่านอาจารย์ยกขึ้นมาครับ ก็คือว่า ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองวรรคสองบัญญัติว่าถ้าตามบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง การกระทำเช่นนั้นไม่เป็นความผิดต่อไป ให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด และถ้าได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษแล้ว ก็ให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษาว่า ได้กระทำความผิดนั้น ถ้ารับโทษอยู่ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลงนะครับ บทบัญญัติดังกล่าว ได้แยกผลของการกระทำความผิดและการบังคับโทษตามคำพิพากษาที่ถึงที่สุดแล้ว จากกันต่างหากนะครับ ก็คือกล่าวคือ ในส่วนของการบังคับตามคำพิพากษาที่ถึงที่สุดนั้น หากมีส่วนใดที่ยังค้างอยู่ระหว่างการบังคับ ก็ให้การบังคับนั้นสิ้นสุดลง ก็คือไม่มีการบังคับในส่วนที่ค้างอยู่อีกต่อไปเท่านั้น หาได้มีผลรื้อฟื้นการบังคับโทษที่เสร็จสิ้นไปแล้วขึ้นมาพิจารณาใหม่อีกแต่อย่างใดนะครับ ส่วนโทษที่ได้รับมาแล้วต้องถือว่ายุติไปตามผลของคำพิพากษาดังนั้น ค่าปรับที่จำเลยชำระไปตามคำพิพากษาจนครบถ้วนแล้ว จึงถือว่าการบังคับโทษปรับเสร็จสิ้นแล้ว จำเลยจึงไม่อาจถอนคืนได้ ครับ เนื้อหาต่อไปเราจะเป็นการเรียนในมาตรา สี่ ห้า และ หก นะครับ ในตัวของมาตราสี่เนี่ยครับ ก็คือจะมีองค์ประกอบก็คือ ผู้ใดกระทำความผิดในราชอาณาจักรต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับ การกระทำความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทย ไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดให้ถือว่า กระทำผิดในราชอาณาจักรนะครับ คำว่าราชอาณาจักรก็หมายถึงพื้นดินในเขตประเทศไทย เขตน่านน้ำซึ่งอำนาจอธิปไตยของไทยคลุมถึงนะครับ ก็คือ สิบสอง ไมล์ทะเล หรือว่าประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ตามพระบรมราชโองการกำหนดความกว้างของทะเลอาณาเขต โดยไม่รวมถึงไหล่ทวีปนะครับ รวมไปถึงห้วงอากาศเหนือพื้นดินและพื้นน้ำ แต่ไม่รวมถึงสถานทูตไทยในต่างประเทศครับ หากมีการกระทำความผิดในราชอาณาจักรแล้ว ก็ต้องรับโทษในราชอาณาจักร โดยไม่คำนึงว่าผู้กระทำเป็นคนสัญชาติใดครับ ส่วนเรื่องของเรือไทยหรือว่าอากาศยานไทยตามวรรคสองเนี่ยต้องอยู่นอกราชอาณาจักรนะครับ หากความผิดเกิดขึ้นในขณะที่เรือไทยหรืออากาศยานไทยอยู่ในราชอาณาจักรต้องปรับเข้าวรรคหนึ่งครับ ก็คือว่าถ้าเรือหรือเครื่องบิน อยู่นอกอาณาจักรเรา ต้องปรับเข้าวรรคสอง แต่ถ้าอยู่ในอาณาจักรต้องปรับเข้าวรรคหนึ่งนั่นเองครับ ตัวอย่างนะครับ นายแดงนำเรือประมงที่จดทะเบียนในไทยออกไปจับปลาในทะเลน่านน้ำของประเทศ สหภาพเมียนมา ขณะเรือแล่นอยู่ในน่านน้ำของประเทศดังกล่าว นายแดงกับพวกเอาท่อนเหล็กเป็นอาวุธ นะครับ ใช้ตีก็ใช้อาวุธยิงนายขาวนะครับ แล้วก็โยนศพนายขาวทิ้งทะเลนี่ครับ สามารถลงโทษนายแดงกับพวกฐานฆ่าผู้อื่นในราชอาณาจักรได้ครับ ฎีกา แปดสามสามห้าทับสองห้าสี่เจ็ด ขณะที่เจ้าพนักงานตรวจค้นพบยาเสพติดให้โทษ จำเลยลงจากเครื่องบินมาอยู่ในอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานกรุงเทพ เพื่อจะไปขึ้นเครื่องบินอีกลำหนึ่ง จำเลยจึงเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะครับแล้วนะครับ เมื่อจำเลยมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ซึ่งตามกฎหมายไทยบัญญัติว่าเป็นความผิด จำเลยจึงเป็นผู้กระทำความผิดในราชอาณาจักร ต้องรับโทษตามกฎหมายไทยนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสี่ครับ ในเรื่องของการกระทำความผิดในราชอาณาจักร หรือที่ถือว่ากระทำในราชอาณาจักรตามมาตราสี่ ไม่หมายความรวมถึงผลของการกระทำนะครับ ตัวอย่างเช่น นาย เอ กับนาย บี ทะเลาะวิวาทกันที่ท่าเรือในประเทศเวียดนาม นาย เอ ใช้ปืนยิงนาย บี กระสุนไม่ถูกนาย บี แต่พลาดไปถูกนายแดงนะครับ ซึ่งอยู่ในเรือไทยขณะจอดเทียบท่าอยู่ ทำให้นายแดงถึงแก่ความตาย นาย เอ ก็ถูกดำเนินคดี และศาลในประเทศเวียดนามพิพากษาลงโทษ นาย เอ ได้รับโทษและพ้นโทษแล้ว ต่อมานาย เอ เดินทางเข้ามาในไทย หากนางดำซึ่งเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายแดงร้องทุกข์ ให้ดำเนินคดีกับนาย เอ อีกรอบหนึ่งเนี่ย นาย เอ ต้องรับโทษในราชอาณาจักรหรือไม่ครับ สำหรับคำตอบข้อนี้ก็คือว่า การที่นาย เอ ใช้ปืนยิงนาย บี ที่ท่าเรือของประเทศเวียดนาม เป็นการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักร แม้ผลจะเกิดแก่นายแดงซึ่งอยู่ในเรือไทยโดยพลาด อันเป็นความผิดตามมาตรา สองแปดแปด ประกอบมาตรา หกสิบ ก็ไม่ถือว่านายเอ นาย เอ ครับกระทำความผิดในราชอาณาจักรตามมาตราสี่วรรคสองนะครับ การที่นาย เอ กระทำความผิดนอกราชอาณาจักร โดยมีนายแดงซึ่งถูกยิงตายโดยพลาดเป็นคนไทย เมื่อเป็นความผิดต่อชีวิต นาย เอ จะต้องรับโทษในราชอาณาจักรตามมาตรา แปด ขอไข่อนุมาตรา สี่ แต่นาย เอ ถูกดำเนินคดีและศาลในประเทศเวียดนามพิพากษาลงโทษแล้วนะครับ ซึ่งนาย เอ ได้รับโทษตามคำพิพากษาจนพ้นโทษแล้ว จึงลงโทษนาย เอ ในราชอาณาจักรไม่ได้นะครับ ตามมาตรา สิบ อนุสองครับ นางดำซึ่งเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายแดง จะร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่นาย เอ ซ้ำอีกรอบหนึ่งไม่ได้ครับ ครับ กรณีที่มีการกระทำผิดส่วนหนึ่งส่วนใดเกิดขึ้นในเรือไทย หรืออากาศยานไทย ก็น่าจะถือได้ว่าเป็นการกระทำความผิดในเรือไทย หรืออากาศยานไทยด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง นะครับ คนญี่ปุ่นยืนอยู่ที่ลานจอดเครื่องบินที่ประเทศญี่ปุ่น ใช้ปืนยิงคนเกาหลีซึ่งอยู่ในอากาศยานไทยครับ ถือได้ว่ามีการกระทำส่วนหนึ่งส่วนใดในอากาศยานไทยครับ ต้องด้วยมาตราสี่วรรคสอง ส่วนกรณีที่สองครับ คนอังกฤษต้องการลักกระเป๋าสตางค์ของคนอเมริกาครับ ขณะที่ทั้งสองอยู่ที่ห้องพักผู้โดยสารขาออกที่สนามบินฮีทโธรว์ในกรุงลอนดอน คนอังกฤษให้คนอเมริกันกินขนมผสมยาสลบ เมื่อคนอเมริกันกินจนหมดแล้ว ทั้งคู่ได้เดินขึ้นเครื่องบินไทยเพื่อมากรุงเทพ ยังยาสลบออกฤทธิ์นะครับ เมื่อเครื่องบินแล่นอยู่เหนือประเทศอังกฤษ คนอังกฤษจึงลักเอากระเป๋าสตางค์ของคนอเมริกันได้ เช่นนี้ต้องถือว่าคนอังกฤษกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์ในอากาศยานไทยด้วยครับ ถัดมานะครับ กรณีที่สามครับ แดงต้องการฆ่าดำจึงมอบขนมผสมยาพิษให้ดำนะครับ ที่ท่าอากาศยานฮีทโธรว์ในกรุงลอนดอน แต่ดำกินขนมนั้นในอากาศยานไทยครับ กรณีนี้ต้องถือว่าความผิดฐานฆ่าคนตายเกิดในอากาศยานไทย แต่ว่าถ้าดำกินขนมนั้นขณะอยู่ในท่าอากาศยานประเทศอังกฤษ โดยแดงทราบดีว่ายาพิษจะออกฤทธิ์เมื่ออยู่ในอากาศยานไทย และดำตายในอากาศยานไทยขณะแล่นอยู่เหนือน่านฟ้าฮ่องกง ดังนี้ ความตายเป็นแต่เพียงผลแห่งการกระทำความผิดครับ ไม่จะไม่เข้าตาสี่วรรคสองครับ มาตราห้านะครับ ความผิดใดที่กระทำแม้แต่ส่วนหนึ่งส่วนใดได้กระทำในราชอาณาจักรก็ดี ผลแห่งการกระทำเกิดในราชอาณาจักรก็ดี ผู้กระทำประสงค์ให้ผลนั้นเกิดในราชอาณาจักร หรือโดยลักษณะแห่งการกระทำ ผลที่เกิดนั้นควรเกิดในราชอาณาจักร หรือย่อมเล็งเห็นได้ว่าผลนั้นจะเกิดขึ้นในราชอาณาจักรก็ดี ให้ถือว่าความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักรครับ ตัวอย่างแรกนะครับ แดงกับดำนั่งรถทัวร์จากประเทศมาเลเซียมาเที่ยวมาเที่ยวไทย ขณะรถอยู่ในมาเลเซีย แดงหลอกให้ดำกินขนมผสมยาสลบ เพื่อต้องการขโมยนาฬิกาของดำ ทีนี้เมื่อรถทัวร์เข้ามาในไทยแล้ว ดำหมดสติ แดงปลดนาฬิกาและเอามาเป็นของตน แดงมีความผิดฐานชิงทรัพย์ สามารถลงโทษแดงในราชอาณาจักรได้ตามมาตราห้าวรรคแรก ตัวอย่างต่อมาแดงคนลาว ยืนอยู่ฝั่งลาว เอาปืนยิงดำ คนเมียนมาซึ่งอยู่ฝั่งไทย กระสุนถูกดำ ไม่ว่าดำจะตายหรือเปล่าหรือไม่นะครับ ก็ถือว่ามีการกระทำส่วนหนึ่งส่วนใดเกิดขึ้นในราชอาณาจักรแล้ว แต่หากแดงเพียงแต่เล็งจ้องปืนจะยิงดำ แล้วถูกตำรวจลาวจับกุมได้เสียก่อน หากแดงเข้ามาในไทยจะลงโทษแดงฐานพยายามฆ่าดำ ต้องอาศัยมาตราห้าวรรคสองไม่ใช่วรรคแรก ตัวอย่างที่สามของมาตราห้านะครับ แดงอยู่ฝั่งลาวใช้ปืนยิงดำซึ่งเป็นคนไทยอยู่ฝั่งลาวเหมือนกันเนี่ย โดยแดงประสงค์ให้ดำมาตายที่ฝั่งไทย โดยรู้ดีว่าดำจะต้องมารักษาบาดแผลที่โรงพยาบาลซึ่งอยู่ฝั่งไทย และตายที่ฝั่งไทย หากดำถูกยิงแล้วเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลในฝั่งไทย และตายในฝั่งไทย เช่นนี้ เป็นกรณีตามมาตราห้าวรรคหนึ่งครับ แล้วก็ตามตัวอย่างที่สามนะครับ หากดำถูกยิงฝั่งลาว แล้วมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในไทยเช่นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าดำไม่ตายเพราะแพทย์ช่วยชีวิตดำไว้ได้เช่นนี้ การที่จะลงโทษแดงต้องอาศัยมาตราห้าวรรคสองไม่ใช่วรรคหนึ่ง เพราะผลคือความตายไม่ได้เกิดในราชอาณาจักรครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับ นายก ให้สัมภาษณ์นักข่าวที่ประเทศพม่า อันเป็นการหมิ่นประมาทต่อนายขอไข่ซึ่งอยู่ในไทย ความผิดฐานหมิ่นประมาทถือว่าเป็นความผิดสำเร็จเมื่อนักข่าวซึ่งเป็นบุคคลที่สามทราบข้อความแล้ว กรณีนี้ไม่ต้องด้วยมาตราห้าวรรคหนึ่ง เพราะความผิดตามมาตราสามร้อยยี่สิบหกฐานหมิ่นประมาท ไม่ใช่ความผิดที่มีผลเกิดขึ้น ต่างหากจากการกระทำข้อความที่ว่า โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง เป็นพฤติการประกอบการกระทำไม่ใช่ผลของการกระทำ สุดท้ายนะครับ มาตราหกนะครับ ความผิดใดที่ได้กระทำในราชอาณาจักร หรือที่ประมวลกฎหมายนี้ถือว่าได้กระทำในราชอาณาจักร แม้การกระทำของผู้เป็นตัวการด้วยกันของผู้สนับสนุน หรือของผู้ใช้ให้กระทำความผิดนั้น จะได้กระทำนอกราชอาณาจักร ก็ให้ถือว่าตัวการผู้สนับสนุนหรือผู้ใช้ให้กระทำได้กระทำในราชอาณาจักรครับ ตัวอย่างแรกครับ แดงคนญี่ปุ่น อยู่ในมาเลเซีย จ้างดำคนเกาหลีให้มาฆ่าเขียวคนมาเลเซียในไทยครับ หากดำฆ่าเขียวตายในไทยได้เนี่ย ถือว่าแดงเป็นผู้ใช้ครับ ต้องรับโทษเสมือนตัวการ แต่ว่าหากดำถูกลงโทษ ตามมาตรา สองแปดเก้า อนุ สี่ โดยอาศัยมาตรา สี่ วรรคแรก ก็ต้องลงโทษแดงผู้ใช้ตามมาตรา สองแปดเก้า อนุ สี่ ประกอบมาตรา แปดสิบสี่ โดยอาศัยมาตรา หก แม้ว่าแดงจะใช้ดำในขณะอยู่ในมาเลเซียก็ตามนะครับ ข้อสังเกตเรื่องนี้คือตัวละครทั้งหมดเป็นคนต่างชาติทั้งหมดเลยนะครับ หากดูตามมาตรา แปด แล้วไม่น่าจะลงโทษในราชอาณาจักรเราได้นะครับ แต่เนื่องจากเป็นความผิดที่เกิดในราชอาณาจักร อันเป็นหลักดินแดนนะครับ จึงลงโทษผู้กระทำผิดที่เกิดในราชอาณาจักรได้ตามมาตรา สี่ ส่วนการใช้ที่เกิดนอกราชอาณาจักรก็ลงโทษได้โดยอาศัยมาตรา หก มาตรา หก ของตัวอย่างที่สองนะครับ แดงกับดำอยู่ที่ลาวครับ แล้วก็ดำเนี่ยแดงใช้ดำให้ยิงขาวซึ่งยืนอยู่ฝั่งไทยครับ ดำซึ่งยืนอยู่ฝั่งลาวนะครับ เล็งปืนจ้องมาที่ขาว แต่ว่าดำถูกตำรวจลาวจับได้ก่อนนะครับ เช่นนี้ดำมีความผิดฐานพยายามฆ่าขาวนะครับ แม้เป็นการพยายามกระทำความผิดนอกราชอาณาจักร แต่มาตรา ห้า วรรคสอง ให้ถือว่าเป็นการพยายามกระทำความผิดในราชอาณาจักร หากดำเข้ามาในราชอาณาจักร สามารถลงโทษดำได้โดยอาศัยมาตรา ห้า วรรคสอง ส่วนแดงผู้ใช้ก็มีความผิดฐานพยายามฆ่าขาวด้วยนะครับ ตามมาตรา แปดสิบสี่ วรรคสอง หากแดงเข้ามาในราชอาณาจักร สามารถลงโทษแดงได้โดยอาศัยมาตรา หก เพราะความผิดที่แดงใช้ดำนั้น ถือว่าได้กระทำในราชอาณาจักรตามมาตรา ห้า วรรคสองครับ แต่ว่าหากดำซึ่งยืนอยู่ฝั่งประเทศลาวยิงปืนมาที่ขาวและกระสุนถูกขาวตายตายเนี่ย หรือว่าไม่ตายก็ตามเนี่ย เพราะแพทย์ช่วยได้ทันเนี่ย หรือว่าขาวหลบกระสุนทันนะครับ เช่นนี้ดำต้องรับผิดโดยอาศัยตามมาตรา ห้า วรรคแรกนะครับ เพราะมีการกระทำส่วนหนึ่งส่วนใดในราชอาณาจักรแล้วครับ ส่วนแดงผู้ใช้ยังคงต้องรับผิดโดยอาศัยมาตรา หก ครับ ตัวอย่างที่ต่อมานะครับ ขาวให้แดงยืมปืนในเขตประเทศกัมพูชา เพื่อแดงจะได้เข้ามาใช้ยิงดำในเขตไทยครับ แดงใช้ปืนของขาวยิงดำตายในเขตไทย แดงผิดตามมาตรา สองแปดเก้า อนุ สี่ โดยมีขาวเป็นผู้สนับสนุนตามมาตรา สองแปดเก้า อนุ สี่ ประกอบมาตรา แปดสิบหก ลงโทษแดงโดยอาศัยมาตรา สี่ วรรคหนึ่ง และลงโทษขาวโดยอาศัยมาตรา หก หากไม่มีการกระทำความผิดในราชอาณาจักร หรือไม่มีการกระทำความผิดที่ประมวลกฎหมายนี้ถือว่าได้กระทำในราชอาณาจักร ก็ไม่ใช่กรณีตามมาตราหกนะครับ เช่น หนึ่งนะครับ แดงคนไทยและดำคนมาเลนะครับ อยู่ในมาเลเซียด้วยกันนะครับ แดงจ้างดำให้เข้ามาฆ่าขาวในไทยครับ ดำตกลงทำตามครับ เมื่อดำพบขาวในไทยเนี่ย ดำเกิดความสงสารนะครับ เปลี่ยนใจไม่กระทำความผิดใดๆต่อขาว หากแดงเข้ามาในไทยจะลงโทษแดงหนึ่งในสามของโทษตามมาตรา สองร้อยแปดสิบเก้า ในฐานะที่แดงเป็นผู้ใช้ตามมาตรา แปดสิบสี่ วรรคสอง โดยอาศัยมาตรา หก ไม่ได้ครับ ส่วนตัวอย่างต่อมานะครับ ขาวอยู่ที่กัมพูชาใช้แดงให้ยิงดำในไทยครับ หรือให้ยิงดำในเรือไทยที่จอดอยู่ท่าเรือกัมพูชา แต่ยิงไม่ทันที่แดง แต่ยังไม่ทันที่แดงจะยิงดำก็ถูกตำรวจที่กัมพูชาสืบทราบแผนการก่อนนะครับ จึงได้จับกุมแดงก่อนที่แดงจะลงมือ เล็งปืนยิงดำนะครับ ดังนี้นะครับ แม้ขาวซึ่งเป็นผู้ใช้ต้องระวังโทษหนึ่งในสาม แต่เนื่องจากความผิดที่แดงถูกใช้ ยังไม่ได้กระทำลงไปครับ จึงยังไม่มีการกระทำความผิดในราชอาณาจักร หรือที่ประมวลกฎหมายนี้ถือว่ากระทำในราชอาณาจักร จึงลงโทษขาวฐานเป็นผู้ใช้ตาม มาตรา แปดสิบสี่ วรรคสอง โดยอาศัยมาตรา หก ไม่ได้ ตัวอย่างต่อมาครับ แดงคนไทยซึ่งอยู่ในประเทศไทย ได้ใช้นายดำคนไทยซึ่งอยู่ในประเทศลาว ให้หมิ่นประมาทนายขาวครับ คนไทยในประเทศลาว นายดำกระทำการ หมิ่นประมาทนายขาวในประเทศลาวตามที่นายแดงใช้ครับ ดังนี้ครับ หากนายขาวต้องการร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่นายแดงเนี่ยและนายดำได้หรือไม่ ก็ให้เราพิจารณาว่าการหมิ่นประมาทได้กระทำนอกราชอาณาจักร และไม่มีผลเกิดขึ้นในราชอาณาจักร นายดำก็ไม่ต้องรับโทษในราชอาณาจักรตามมาตราห้าวรรคแรก และเนื่องจากความผิดฐานหมิ่นประมาทตามมาตรา สามร้อยยี่สิบหก ไม่ใช่ความผิดที่ระบุไว้ในมาตรา แปด วรรคสอง ตั้งแต่อนุมาตรา หนึ่ง ถึงอนุมาตรา สิบสาม จึงลงโทษนายดำในราชอาณาจักรตามมาตรา แปด ไม่ได้ ส่วนนายขาวจึงไม่อาจร้องทุกข์ให้ดำเนินการคดีแก่นายดำในราชอาณาจักรได้นะครับ ส่วนตัวนายแดงนั้นเมื่อปรากฏว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทไม่ได้กระทำในราชอาณาจักร นายดำไม่ต้องรับโทษในราชอาณาจักรตามมาตรา ห้า และมาตรา แปด นายแดงก็ ไม่ต้องรับโทษในราชอาณาจักรตามมาตรา หก เช่นกันครับ ครับ ส่วนในกรณีที่เป็นการกระทำร่วมกัน หรือใช้หรือสนับสนุน ซึ่งกระทำในราชอาณาจักร เพื่อให้มีการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรเช่นนี้ จะลงโทษตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนในราชอาณาจักรได้ ก็ต่อเมื่อความผิดที่ได้กระทำนอกราชอาณาจักรนั้น สามารถลงโทษในราชอาณาจักรได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ แดงคนมาเลเซียอยู่ในไทย จ้างดำคนไทยในไทยเนี่ยครับ ให้ไปทำร้ายร่างกายเขียวคนมาเลเซียในมาเลเซีย หากดำตกลงกระทำตามและทำร้ายร่างกายนายเขียวในมาเลเซีย ถ้าดำเข้ามาในไทยศาลลงโทษดำตามมาตรา สองเก้าหก ได้ หากรัฐบาลมาเลเซียหรือว่าเขียวซึ่งเป็นผู้เสียหายร้องขอให้ลงโทษตามมาตรา แปด กไก่ อนุมาตรา ห้า เมื่อลงโทษดำในไทยได้ ก็น่าจะลงโทษแดงในฐานเป็นผู้ใช้ได้ครับ ตามมาตรา สองเก้าหก ประกอบมาตรา แปดสิบสี่ วรรคสาม ได้ เพราะความผิดที่แดงใช้ให้ดำกระทำนั้น สามารถลงลงโทษในประเทศไทยได้แล้ว การลงโทษแดงใช้มาตรา สี่ วรรคหนึ่ง ครับ และที่ได้กล่าวไปนะครับว่ามาตรา สอง เนี่ยยังไม่เคยมีการออกข้อสอบมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าในมาตรา สี่ มาตรา ห้า แล้วก็มาตรา หก เนี่ยก็จะมีเคยออกข้อสอบมาแล้วนะครับ ในสมัยที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบเก้า ครับ ท่านใดมีข้อสอบเก่า สาม สมัยนี้อยู่ก็ลองไปค้นคว้าหาคำตอบ แล้วก็ฝึกทำดูนะครับ สำหรับการบรรยายสรุปวันนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ สวัสดีครับ